ตั้งแต่ทำคลิปมาทั้งหมดนะคะ ชอบหรือว่าประทับใจคลิปไหนมากที่สุด คลิปไหนยากที่สุด คลิปที่เราสองคนอยากทำ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากกลับไปแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรใน poocao channel สิ่งที่เราอยากบอกคนดู อุ๊ยเธอ
ยังไงล่ะ
เดี๋ยวนะ อันเนี้ยเป็นคลิป Q แอนด์ เอ แสน sub หรือเป็นต่อยมวย
น้ำเงินนะ ตายแดงไปน้ำเงิน
เธอนักมวยคือสาวไม่ไหวเธอ
นักมวยโคกันเลย
ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเธอเรามีพ็อป
ลืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันไม่พ็อป
ปิดด้านเลย
อุ้ย
ปิดด้านเลย
อุ้ย กันซีนอุ้ย
หนึ่งล้านซับแล้วเด้อ
เธอเธอเธอแสน sub
อ๋อ
อย่ามั่นจากตอนนั้นนะทำ Q แอนด์ เอ หมื่น sub แล้วตอนนี้คือแสน
ตอนนี้
sub ยิ่งกว่าขอบคุณค่ะทุกคน
ซับ
เธอรู้ป่าวว่าพวกพวกฉันสองคนอ่ะแบบตื่นเช้ามา refresh กันทุกวัน
ว่ากินได้แล้ว
เอ้ยไม่ว่าจะลดลงกี่ sub
วันอันวันอันบโลเหรอ
เออกลัวคน unfollow จะบอกเลยว่าเกิดมาในหนึ่งชีวิตอ่ะอันเนี้ยมันอีกคืออีกสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึกแบบมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยนะ
ใน อืม เลยมันเป็นเหมือนฝันที่แม่เคยฝันเอา
เขาจะมาสู้เราหรือเปล่าเธอเธอไป quote เขามา
เขาไม่ดูเลยฉันไม่พูดทุกคำนี่
ไม่ไม่ไม่ใช่พูดทุกคำเธอพูดไม่เหมือน
แรงมั้ง
อุ้ยเธอมี Q แอนด์ เอ อีกหนึ่งครั้ง
สำหรับหนึ่งแสนซับ
คือจะพูดยังไงคือพูดไม่ออกอ่ะถ้างั้นปิดคลิปเลยแล้วกัน
มัน มันไม่ยืมไม่ต้องพูด พูดไม่ออกไม่ต้องพูด
เธอแต่ว่าก่อนที่ถึง คิว แอนด์ เอ อ่ะ costume ของเราเนี่ย ยิ่งกว่านะ
ใครสาวเลย
เธอแล้วคือขนเราคือเป็นตอยิ่งกว่านะ
มันเขาจะมีอุ้ยเลือดออกเลย
อุ้ยเธออย่าบูลลี่ขนออกฉัน
ฉันชอบเล ย
Don't tell me how to dress Don't tell me how to shape ครั้งที่แล้วนะก็เป็น feel รู้จักพวกเราเป็นตัวตนของเรา แต่ครั้งนี้การที่มาถึงแสน sub ได้อะมาพูดถึงในแง่ของการกระบวนการหรือว่า process
production ต่าง
เออแบบว่าในแง่ของการทำงานเนี้ย
ๆเจออะไรมาบ้าง
มันเจออะไรมาบ้างมันมีความ suffer หรือมีความสนุกสนานตรงไหนกันบ้างนะคะ
นะฮะทุกคน
นะคะ มารู้จักพวกเราให้น้อยลงกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปไหน
กลับบ้าน
แล้วตอนนี้คือเที่ยงคืน มึงกลับยังไง
มา
มาก๊อตอ่ะ เริ่มจากคำถามแรก อันนี้เป็นคำถามจากทีมงานของเราอีกแล้ว
ทีมงานมีกี่คน
หนึ่ง
หนึ่งคน
ใช้คำว่าทีมได้เลย
เอามีหนึ่งคนเดียวนะ
ใช่ ตั้งแต่ทำคลิปมาทั้งหมดนะคะ ชอบหรือว่าประทับใจคลิปไหนมากที่สุด
เอาจริงๆปะ
อืม
ไม่มี
งั้นมึงออกมาเลย
โอ้ย โอ้ยเลยแต่เจ้า
อ๋อ ทรยศแล้วนะ
อีพีสอง
อี พี สองก็คือกาแฟเทวดากาแฟ
ใช่
เป็น feel เปิดตัวกาแฟเทวดา
มันคือแบบเหมือนจุดเริ่มต้นที่แบบทุกคนแบบเริ่มรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม คือคลิปนั้นมันเป็นคลิปที่เหมือนเราเราเป็นตัวเองกันมากเนาะแบบ
จริง
หมายถึงว่าตอนนั้นเราทำโดยที่แบบเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนดูเยอะอะ
ทำแบบไม่รู้ภาษา
ทำแบบเออการตัดต่อหรือแบบอะไรก็จะเป็น
เออ
feel แบบง่ายๆเอากล้องมาตั้งเราก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ด้วยซ้ำ
เออ แล้วคุยกัน อืมจริง
ตอนนั้นเธอรู้สึกยังไงบ้าง
ทำไปจะมีคนดูเปล่าวะเออ
อืม
ซึ่งก็ไม่มี
ฉันชอบคลิปที่ชีโอไปเดทกับผู้ชายที่พารากอนนะเธอ
<chuckles> คนละช่อง
โอ้ย
อันนั้นช่องคนตายเลย
โอ้ยอะไรต้องเป็นเก้เหรอจะไม่เห็นช่องเหรอ
เออ ไม่ใช่
ถ้าถามเราอะเราประทับใจทุกคลิปแหละเพราะว่า
ก็ต้องเลือก
ถ้าถามณ moment นี้นะกันเนาะ
เออณตอนนี้
ฉันชอบคลิปที่ไปวิ่งที่จตุจักรละกัน
อ่าเพราะว่าอะไร
คือเราใช้พลังกันเยอะมาก
อืมเพราะ
ไม่ว่าจะเป็นวันนั้นคือมันต้องตื่นเช้ามากแล้วฉันก็คือไม่ได้นอน
อืม
เพราะว่าฉันก็ต้องทำตัดต่อมาก่อนหน้านี้
เออ
แล้วก็ต้องลุกมาเลย
อืม
แล้วการที่แบบบุญรอดมาจากบางแคมาจากจตุจักรการที่จะรวมพี่ป๊อปซึ่งเป็นคนที่งานเยอะมากและไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ออกมาวิ่งกับเรา
มันรุนแรง อืม อืม
การที่รวมแชมเปญซึ่งเป็นเพื่อนนาง
หาตัวจับยาก
หาตัวจับยาก แล้วเอามารวมกันได้โดยที่แบบเซอร์ไพรส์มากทุกคนไม่อิดออดอะไรเงี้ย ฉันรู้สึกประทับใจว่าแบบรู้สึกเหมือนตัวเองก็มีความสำคัญเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยเหมือนว่าเฮ้ยแบบการชวนของเรามันมัน
อืม อืม เพื่อนแบบยอมมาแบบง่ายๆเออ
ใช่ใช่คือปกติคือเกรงใจมากแล้วคือนัดเช้าแล้วคือไม่ budget ให้นึกออกปะ
อืมเออเข้าใจ
แล้วพอมาถึงอะมันไม่ใช่แค่แบบเพื่อนมาให้จบๆอะมันคือการที่แบบ
เอเนจีเขามาเต็มด้วยแหละ
คือคือมันเป็นเราเลยอะแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบระหว่างที่ฉันถ่ายไปฉันคิดนะว่าแบบเฮ้ยเกรงใจมันจังแต่แบบสิ่งที่แบบเพื่อนๆให้กับเรามา
เออ อืม
มันคือแบบความจริงใจและความความเป็น
อืม
real ของเพื่อนจริงๆเพราะเราก็สัมผัสได้เพราะเราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราอะก็กลัวเพื่อนเสียใจถ้าเกิดสมมติว่าออกมาแล้วอะแล้ว feedback ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวเพื่อนจะแบบ
อืม หน่อย
เออเพื่อนแล้วกลัวเพื่อนรู้สึกผิดว่าจะทำให้คลิปของเราไม่หนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันเชื่อมั่นในตัวพวกนางเพราะว่า
อืม อืม
energy ที่นางให้เรามาตลอดที่คบกันมามันมีแต่แบบ
เต็มมาก
energy ที่มันดีอะแล้วเราก็เชื่อว่าคนดูอะก็จะได้อะไรอย่างที่เราเราได้เหมือนกันที่ที่เราอะตัดคลิปที่เป็นแบบว่าเมื่อกระเทย
เออ จริงๆอืม
brief เพื่อนว่าใส่ชุดวิ่งธรรมดาแล้วมันแบบบัฟกันแบบใส่ไข่มุกใส่แบบ
เออ มันเป็นเรื่องจริงเลย
เธอจริงๆเขาเป็นอย่างนั้นกันจริงๆ
เพราะเรากันเป็นจริง
แล้วมันก็ทำให้คนแบบชอบแชมเปญชอบพี่ป๊อปขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแชมเปญกับพี่ป๊อปเองอ่ะก็รู้สึกดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้
ๆอืมอืม
เพราะว่าเราอ่ะแอบคิดมาตลอดว่าเฮ้ยเขาจะอินไปกับเราไหมวะขอบคุณมากๆเลยที่ชื่นชอบพวกเราสองคนแล้วแล้วก็ชื่นชอบเพื่อนๆของเราด้วยจะบอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆอ่ะเราสองคนก็คงไม่ได้เป็นสองคนที่สนุกสนานแล้วก็มี
อืม ใช่ใช่ใช่
energy แบบนี้กันหรอก
อืมเพราะเขาฟูมฟักเราเป็นแบบนี้
เราก็โตมากับเขาอะมันก็เหมือนแบบเขาก็
เออ
shape เราให้เราเป็นแบบนี้อะเนาะทุกทุกคนอะมันคือส่วนผสม
เออ ใช่ใช่ใช่ทุกคนจริง
ของเรา คือพูดไปในน้ำตาลื้นเลยนะเธอไฟวงแรงมาก ring light เอ็ม บี เค อีดอก คลิปไหนยากที่สุดยากกับเหนื่อยไม่เหมือนกัน
ยากใช่ไหม
เออ
วีบี
อุ๊ยเหมือนฉันเลย
มันเมื่อกี้แบบต้องใช้เทคนิคในการถ่ายเยอะมาก
ใช่เธอ
เราไม่ใช่คนแบบที่เก่งเทคโนโลยีอะเลย
เธอกระเทยกับเทคโนโลยีอ่ะเธอก็รู้อยู
แล้วแบบเทคนิคการอัดหน้าจอต่างๆเราไม่เคยรู้ทำยังไงอะ
่ ใช่เพราะว่ากระบวนการหลังการถ่ายทำอ่ะคือเราก็ทำงูปลากันอยู่สองคนเนาะ
เออ ใช่
ต้องเครื่องนึงต้องอัดหน้าจอแล้วใช้คลิปพิมพ์กับแขกรับเชิญอีกอันนึงต้องเอาไว้บันทึกหน้าจอโดยที่แบบว่าต้องดูว่าเสียงจะเข้าไหมอะไรจะเข้าไหมแล้วคือแบบพอเราใส่
เออ เอออืม เออ ใช่ ใช่
energy ไปเต็มแล้วอ่ะเรามา concern อย่างอื่นอีกอ่ะมันทำให้เราเหนื่อยคูณสองคูณสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลัวความผิดพลาดมาก
มันยิ่งยาก จริง มันใช้พลังเยอะมาก
แล้วเราก็ต้อง keep energy ให้มันสนุกอยู่ตลอดเวลาด้วยแล้วก็ตอนนั้นถ่ายที่ปัญญาก็คือไม่มีแอร์นะคะทุกคน
ใช่ เออ เอาดอ คือร้อนมากแบบใส่สูท
มีมีใส่สูท
เออ
ใส่สูทกันยิ่งกว่า แล้วคือเปิดพัดลมก็คือพัดมามีแต่ลมร้อน <laughs> อี
จริง
งงมาก
คือร้อนมากเออ
แต่เราก็รู้สึกว่าสุดท้ายอ่ะมันก็ออกมาสนุกอยู่ดีจริงก็คือแบบต่อให้มันจะยากแค่ไหนอะสุดท้ายแล้วแบบความที่เราอยากให้มันออกมาสนุกความ
จริง
passion ของเราอะมันก็แบบชนะได้
ไม่ใช่จ้ะเงินดีดอกไม่ใช่แฟชั่น
อำนาจเงินเหรอ
ทำได้เงินก็ไม่ถอนเลย
<laughs> ต่อให้เราจะร้อนเราต้องใส่สูทหรือเราต้องอัดหน้าจออีกสิบห้าเครื่อง
เราทำได้เพราะว่าเงินเท่านั้น
ก็ฝากไปถึงลูกค้าก็เลยด้วยนะคะ add ไลน์มาได้นะคะ ตามนี้เลยแคปเลยค่ะ
เธอเหม็น
<laughs> ตลกสังขารไปแล้วนะ
ชักอะไรเหรอ
คลิปไหนเหนื่อยที่สุด
คลิปวิ่งจะดูจากนี่ดอก
<laughs>
เพราะว่าอีป๊อปไปแชมเปญอ่ะ
เออ
ทางกูเดินไกลยิ่งกว่า
เธอแล้วก็จะจากกันทั้งหมดสามโซนอะเราเดินครบหมดเลย
เดินทั้งหมด
มึงนัดกันหกโมงเจ็ดโมงเออ
หกโมงครึ่งเดินเสร็จเกือบเที่ยงนี่ดอก
ใช่เดินเสร็จเกือบเที่ยง
เฮ้ยล่ะ
คลิปของฉันเหรอ คลิปสักคิ้วกับพี่โอ
<laughs> ทำไมเป็นยังไง
เพราะว่าวันนั้นน่ะเป็นวันที่เราถ่ายทำวันเดียวกันกับที่ไปวิ่งกับแชมเปญพี่ป๊อป ไม่ได้นอนอัด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
เอออืม
สองขวด กาแฟสองแก้ว
เออ
เราก็ต้องไปถ่ายต่อที่กับพี่โอคือตอนนั้นอ่ะมันเหมือนเหลือแต่กายหยาบแล้ว
อีกคลิปหนึ่ง
ซึ่งกายละเอียดของฉันคือมันดับไปแล้วอ่ะ
เออ
คือเหมือนแบบ energy ที่ทุกคนเห็นในในคลิปนั้นอ่ะ มันคือสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะ
แต่มันก็ยังเป็นอยู่นะ
คือจะบอกว่าเราไม่ได้พยายามจะทำนะเว้ย
เออ
พออยู่หน้างานแล้วอะ energy ของเพื่อนเราอะ
มันมาเอง
คือเวลาอยู่ด้วยกันแล้วคือมันมันมันเป็นอย่างนั้นกันจริงๆมันเลยทำให้เราแบบอ่ะมันส่งกันไปส่งกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันมาเองจริง
มันก็เหมือนแบบโอเค
จริง
พอขึ้นแท็กซี่อ่ะอีดอกคือหลับคือป๊อกเลย
ก็หลับหรอ
แท็กซี่อ่ะอีดอกกูเห็นเพื่อนในกระจกมองหลังแล้วขับแบบ เหมือนพูดเล่น เธอพูดจริง
ไม่เคยเหมือนกัน
เธอฉันอะ
ฉันกลัว
คือคือฉันอะตอนนั้นอะฉันง่วงมากใช่ปะแล้วฉันก็แบบนั่งเบาะหลังฉันก็หลับหลับแล้วคุณลุงอะฉันก็สังเกตว่าเขาเงียบมากเขาไม่ถามทางไม่อะไรฉันเลย
เออ
ฉันมองกระจกมองหลังอะฉันตื่นเลยอะ
หลับ
เขาแบบ แล้วฉันก็เหมือนพยายามสร้างบทสนทนาเขาว่า
เออ
รถติดนะครับคุณลุงหัวซ่านเงียบ สิ่งที่ฉันทำคือรู้ปะฉันลง
เฮ้ย
รถมันกำลังติดด้วยไงเขาเบรกมันก็ฉันสังเกตเพราะว่ามันแบบกระจึกกระจึกแล้วฉันจะอ้วกเว้ยฉันก็เลยต้องตื่นมาดูฉันลงเลยฉันบอกคุณลุงครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ครับแล้วฉันก็นั่งมอเตอร์ไซค์
โอ้ย โอ้ย
ยาวเลยเธอวันนั้นฉันไม่ได้บอกไม่เล่าให้ฟังเรื่องจริง
ใช้ไม่ได้ป่ะแบบเนี้ย
ก็ได้นะ
เอา
คนเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ไลฟ์ไหนที่เราชอบที่สุด
อ่าฮะฉันชอบอะไรที่เราแบบว่าเราจะอยู่ดูอยู่ดูครั้งแรก
อุ้ย ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วมันตลกมันตะลวนมากเลยแบบ
เออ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 
มันมีแบบมันมีคำแปลกๆอูนีโอมันก็แปลกคือตลกมากมันแบบ
ใช่คือมันเราไม่คาดคิดวันนั้น
เออคำจริงๆคำต้องแก่กันเลยอ่ะ
เออ
เขาชอบคิดอะไรไหนมาดุด
ฉันชอบคลิปที่มีอาเธอร์มาด้วยละกัน
อธิบายอาจารย์เออ
ใช่เพราะว่าสิ่งที่ฉันประทับใจในวันนั้นมันคือคือมันสนุกออกมาสนุกอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ฉันประทับใจคืออาเธอร์มันตั้งใจมากวันนั้นอะ
อืม เอออุปกรณ์ไม่เยอะมาก
มันขนอุปกรณ์มาทุกอย่างคือปกติเวลาฉันอัดใช่ปะฉันจะมีแค่ iPhone แค่เครื่องเดียวไม่มีไมค์ไม่มีอะไรไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยอาเธอร์มาถึงแบบมีขาตั้งกล้องมีกล้อง
เออ มันมีใบ โน้ตบุ๊ก
มีโน้ตบุ๊กเซตระบบสำหรับการไลฟ์แบบใหม่มีอัดเสียงแยกแบบ กูแบบ
คำถามคือใครเป็นเจ้าของช่องก่อน
วันนั้น budget ก็ไม่ได้มีให้อะไรแบบนี้แล้วก็แบบการที่มันอาเธอร์มาไลฟ์อะวันนั้นก็คือรบกวนมาด้วยซ้ำเพราะว่าที่บอกคลิปออกกำลังกายไปคนรู้จักอาเธอร์มากขึ้นเราก็เลยเหมือนรู้สึกว่ามีคนอยากรู้จักอาเธอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืมใช่ ให้มากกว่านี้อืม
เราก็เลยเป็น feel ว่าโอเคเอาอาเธอร์มาไลฟ์เออเธอว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เต็มที่กับเราอะไรแบบนี้
อืมขอบคุณเพื่อนรักนะจ๊ะ
อืม ไลฟ์ไหนที่ยากลำบากที่สุดเหนื่อยที่สุด
ไลฟ์ที่แต่งหน้าเป็นคนจีน
ตูนจีนเหรอ
เพราะนะฉันฉันทำฉากทุกอย่างเลยฉันตอกตะปูเอง
ปังมาก
ไปซื้ออุปกรณ์มาตกแต่งให้มันดูมีอะไรมากขึ้น
ใช่ก็คือบุญรอดเนี่ยไปที่บุญถาวรไทยวัสดุเพื่อไปซื้ออิฐเพื่อก่อกำแพงเมืองจีนในห้องเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยคือเมืองจีน
ไม่ใช่เลย ในนั้นไม่มีนะ อันนี้ช่องไหนเนี่ย
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บุญรอดกลัวเราไม่รู้เป็นเมืองจีน
ทำไม
มีมังกรเลยกินหมี่
ยิมมี
ขนาดแต่งหน้าคือมีโชว์มังกรกินหมี่แต่เราอาจจะไม่เห็น
อยู่ข้างล่าง
กล้องไม่ได้แพนลงไปคือคนจีนนี่ใส่ใจรายละเอียด
งั้นตอนนี้ดูไหมล่ะมีอยู่นะตอนนี้ดูไหม
อุ้ย
มีอยู่
ไม่เอา ฉันกลัวเอาหมายถึงว่าคลิปไหนเหนื่อยสุดใช่ไหม
เออล่ะ มังกรเธอกินหมี่ไหม เออพูดเรื่องนี้อยู่จะเป็นเรื่องนั้นได้ยังไง
ไม่กินเพราะฉันไม่มีหมี่แค่แวกกีหนึ่งไงเฮ้ยแล้วไหนที่เหนื่อยที่สุดหรอ
เพราะเอา เพราะ
ดู
ขอบคุณค่ะโอเคครับบ๊ายบายทุกคน
รู้แล้วที่ร้านแว่น
มายังไง
ก็คือวันนั้นอะคือช่วงเช้าอะฉันมีไปถ่ายแบบของควิกใช่ปะที่ตลาดปากคลองตลาดอุ้ยรู้ได้ไง
อ่าฮะ ปากของตลาด มึงบอกกู
แล้วคือฉันอะขับมอไซค์จากศรีนครินทร์ใช่ปะไปปากคลองตลาด
อืม
แดดร้อนมากแล้วไม่พอถ่ายแบบคือในตลาดสดที่เป็น
อืม
outdoor ทั้งหมดแล้วมันร้อนมากวันนั้นอะฉันก็ต้องขับมอไซค์มาที่บางรักเพื่อที่จะ standby รอไลฟ์ใช่ปะ
อืม อืม อืมมาเราจำเอออืม
วันนั้นเหมือนฉันใช้พลังงานไปเยอะมากมันก็ต้องคง keep energy เอาไว้ให้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแว่นตากิฟเฟสก็คือปัง happy มาก
สวยจริง
คลิปที่เราสองคนอยากทำในอนาคต
อ่า
นี่เขาเน้นในฝัน
มีความหมายอยากไปเที่ยวต่างประเทศกับพวกเขาแบบไปเที่ยวแบบด้วยกันแบบสี่ห้าวัน
อืม อืม
ทำ vlog ด้วยกันแบบอยากใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบ
เธอฉันไม่ไป
อืม
<laughs> ฉันไม่อยากใช้ชีวิตกับเธอยี่สิบสี่ชั่วโมง
แรงมาก
อ่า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 ไม่ก็หมายถึงว่าเราอยู่กันมาตั้งเก้าปีแล้วไงแบบที่ผ่านมามันยังพูไม่พออีกหรอ
อ๋อ แรง
ก็คือจริงๆเป็นข้ออ้างก็ไม่อยากไปเอา
ไอ้สัส
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอีดอกต่างหูเทวดาแป๊บนึงขอนี่ก่อน
โอ้ยเจ็บ
อุ๊ย
เป็นจริง
แกนของฉันก็คือคลิปรวมจักรวาล poocao channel
แรงมาก
เอ อฉันอยากให้มีสักคลิปหนึ่งที่แบบว่าทำอะไรกันสักอย่างไปไหนด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันมีกิจกรรมบางอย่างแล้วก็จักรวาลของเราเพื่อนทุกคนที่เคยออกในคลิปของเราไม่ว่าจะเป็นแบบว่าต่างๆนานาตั้งแต่
เออ
อี พี แรกที่มีแขกอะ
เออ
เอามารวมกันให้พวกมึงรู้ไปแล้วความประสาทแดกมันอยู่จริง
รับรองอย่าคุยไม่รู้เรื่องวุ่นวายใช่ไหม
ดีกว่าคือแบบแค่กูสองคนอยู่ด้วยกันนั่นคือประสาทแดกจะตายห่าอยู่แล้ว
จริง ไม่เป็นสิบปีแล้ว
ใช่ก็คือบอกเลยว่าระหว่างที่ดูคลิปของเราไปอ่ะก็คือต้องกินพาราไปด้วยเลยอ่ะ
ทัว
หยิบฮะ
ทัว
ท้องว่าง
ทำไม่ไหนไม่ไหนข้าวอ่ะไม่ไหนปลาลาอยู่ดอก
บอกเลยว่าคอนเทนต์รวมจักรวาล poocao channel จะเป็นคอนเทนต์ชิ้นโบแดง
และคนดูต้องเยอะมากแน่ๆเพราะทุกคนติดตามทุกคน
ไม่ เพราะว่าดูหลายรอบฟังไม่ออกว่าพวกมึงแย่งกันพูดเหี้ยอะไร
<laughs> วุ่นวายชิบหายแล้ว
จริง คำถาม <laughs> บุญรอดฉันเอาเธอมาทรมานเหรอ
ง่วง
อยากให้พูดถึงการตัดต่อค่ะ ตัดต่อดีมากๆเลยค่ะ ฉันขอบคุณมากเลยนะครับ การที่ทุกคนชมว่าการตัดต่อดีอ่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่มีคุณค่ากับฉันมาก
เออ
เพราะฉันเริ่มมาจากศูนย์
อืม
ฉันตัดไม่เป็น
เออ
สิ่งที่ฉันใช้ในการตัดต่อคือ inner sense ในการเล่นตลกของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันหรอก
อืม
แต่ฉันอะฉันจะตลกกับอะไรประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเล่นมุกแบบเนี้ย
อืม
sound effect ต้องเป็นแบบนี้ คือเหมือนเวลาฉันเล่นมุกกับบุญรอดใช่ปะคือภาพในหัวมันคิดแล้วว่าจังหวะเนี้ยในคลิปอะมึงต้องใส่เสียงอะไร
เออ เป็นยังไง
เหมือนแบบภาพที่กูอยู่กับมึงตรงเนี้ย มันคือภาพที่ตัดต่อเสร็จแล้วอะนึกออกปะมันเลยเหมือนออกมาแล้วเป็นอย่างนั้น
เออ เออ ขั้นตอนไหนยากสุด
ใส่ซูเปอร์
ทำไม
แต่ฟังมึงไม่ออก <laughs> รอเอาเลยฟังไม่ออกครับ
อีดอก
กูจะบอกเลยนะคะว่ากูเนี่ยแหละค่ะ คือคนที่ฟังมันออกที่สุดในโลกแล้ว
อีดอก
มึงมีวันหนึ่งจ้างอีปินตัดคลิป อีปินก็คือ record หน้าจอวิดีโอมาส่งมาในกลุ่มถามว่าบุญรอด อันนี้มึงพูดว่าอะไร
ช่วยแพ้หน่อย
แปลหน่อย อีปินใส่ใส่ใส่ซับไม่ถูก บุญรอดบอกว่ากูไม่รู้เหมือนกันมึง และอีเขาอะอัดเสียงไว้เลยค่ะ พูดเป๊ะทุกคำ
ที่กูอ่ะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ตอนมาพูดอะไรออกไปเราฟังมันรู้เรื่อง
แต่คนที่ฟังรู้เรื่องอะ
มึง มึงเป็นกูหรือกูเป็นมึงวะเนี่ย
กูงงมาก
พูดอะไรวะอีดอกพูดเรื่องเลย
<laughs> ทำไมเราสองคนถึง alert ตลอดเวลา และก็ทำยังไง คนดูถึงจะไม่เบื่อคอนเทนต์ ถ้าถามฉันอะถ้าเราสองคนไม่เบื่อ คนดูก็ไม่เบื่อหรอก
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันออกไปมันคือความเป็นเราจริงๆอะ
เราไม่ได้เราไม่ได้แบบประกอบสร้างมันขึ้นมามันคือตัวเราจริง
ถ้า ใช่ คือเราเราพยายามใช้สคริปต์หรือใช้อะไรที่มันแบบมา fix เราน้อยที่สุดเลยอะ
ๆมันจริงๆจริง
เราอยากเป็นตัวเองกันแบบเต็มที่จริงๆอืม
มันใช้ชีวิตกับเราทุกวันทุกวันมากกว่า
คือคอนเทนต์ของช่องเรามันอาจจะไม่ได้หวือหวานึกออกไหมคือมันไม่ใช่ nature เรา
เออเจ็บ
เราไม่ใช่คนแบบหาทำอะไรขนาดนั้นนึกออกปะ
เจ็บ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 
เราแค่อยู่ด้วยกันอะถ้าเรายัง happy กับการอยู่ด้วยกันกับการที่เราทำตรงนี้อยู่อะ
อืมคนดูก็ไม่น่าจะเบื่อ
คนดูก็ไม่น่าจะเบื่อ ถ้าเราไม่เบื่อกันเอง
หรือว่าเบื่อคะ
เอา แล้วก็เวลาที่เราแบบว่าเล่นกันหน้างานอุ๊ยมันไม่ตรงทาง หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยเตรียมหรือเปล่า มีสคริปต์หรือเปล่า
เอาอะไรมาเบื่อพี่เรา
ทั้งหมดคือสดรับส่งกันอย่างนั้นจริงๆ เพราะเราเชื่อในเรื่องของความ real
<laughs>
ความยากลำบากในการทำช่องนี้
ของฉันเหรอเออเวลาเวลาแบบที่เราจะนัดเจอกันอะมันน้อยเด้อเราแต่คนมีงานประจำห้าวันเรื่องหกโมง
อืม
หาที่ฉันเรียน
เสาร์อาทิตย์รอดเรียน
วันที่ว่างคือน้อยมาก
ต้องแบ่งไว้ต้องแบ่งเวลาดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริง
แล้วก็อย่างภูเขาอย่างเงี้ย เรื่องการเดินทาง
อืมมันไกลกัน
บุญรอดอยู่บางแคภูเขาอยู่ศรีนครินทร์คือสุดขอบของกรุงเทพสองฝั่งเงี้ย
อืม
และอีภูเขาอะก็รับบทนางขับมอไซค์
อืม
ไปกับหกสิบกิโล
อืม
เพื่อไปถ่ายคลิปที่บ้านบุญรอดใช่แต่ว่ามันก็ทำได้ถือว่าทำได้นะแต่ไม่ใช่ความยากที่มันจะ
ไกลมากเลยทุกคน อืมอืม
toxic อะมันไม่ได้ suffer เพราะว่าสุดท้ายแล้วสองคนก็คือเข้าใจกันอยู่ดี
เออ อืม
โอเค ช่องภูเขา อุ๊ย อุ๊ย เธอเธอง่วงขนาดเลยเหรอ เธอหลับก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวฉันค่อยมาต่อ กูสามารถเข้าไปเดินในในปากมึงได้เลยอะเมื่อกี้อ่ะคำถามข้อต่อไป ช่อง poocao channel ในอนาคตจะเป็นยังไง
ไม่มีค่ะ
เธอขึ้นอยู่กับพวกมึงอะค่ะ ว่าจะกด report กด unsub หรือเปล่า
ลูกค้าด้วยนะ เพราะเขาพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆให้มันดู
เออ เฮียลง
น่าสนใจมากขึ้นดิเด้อ
อ๋อ <laughs> โอเค
อาจจะมีตัวละครใหม่ๆมากขึ้นอาจจะมีแฟนมีตในอนาคต
โอเค ถ้าเกิดในมุมภูเขาเนาะ poocao channel อนาคตน่าจะโตขึ้น สิ่งที่จะเหมือนเดิมคือความเป็นพวกเรา สิ่งที่ทำให้เรามีถึงแสน sub ตอนนี้ได้ มันคือความเป็นที่เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาดูเราเขาชื่นชอบที่เราเป็นแบบนี้จริงๆอะและเราเองก็มีความสุขกับการที่เราเป็นแบบนี้
อืม อืม แบบนี้
และได้อยู่ด้วยกันแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่ถึงจะเปลี่ยนแปลงไปก็น่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
production ที่อาจจะดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะทำให้ช่องนี้เติบโตไปเป็นอาชีพหลักที่ฉันใช้เลี้ยงตัวเอง
ก็คือออกจากงานล่าง
ใช่ ที่ฉันได้ทำช่องอ่ะมันเหมือนการที่ฉันได้ได้ใช้ใช้ความเป็นตัวเองจริงๆ
อืม
เหมือนการที่เราทำงานแล้วเราเห็นคุณค่าตัวเองทุกวันอ่ะเออมีคนที่ชื่นชอบที่เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะยิ่งดีถ้ามันทำให้เราอ่ะมีกิน
อืม อืม อืม
และคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนรอบตัวเราอ่ะมีอาชีพด้วยอะไรแบบเนี้ย ได้อะไรจากการทำ poocao channel มาถึงตอนนี้
อ่าบริเวณเรื่องเงินนะ
เงินค่ะ ก็ไม่ได้มากได้มาเธอ เพราะ rate card rate card เราก็พอเพียงราคามิตรภาพเธอราคามิจฉาชีพ
แบบ จริงแบบ เออ <laughs>
ได้อะไรจากการทำ poocao channel
ให้คุณค่าตัวเองมากขึ้นเด้อ
อุ้ยเธอเหมือนฉันเลยเออ
จริงๆมันก็แบบที่เดี๋ยวมีคนแบบชอบเราแล้วเรามาทำนี่เหรอ
อืม คนรักเรากี่คนแสนคน แต่คนเกลียดเรา
คนเดียวล้านทุกคนเดียว
โอ้โหแต่เราแค่ไม่รู้เลือกที่จะปิดหูปิดตา
ไม่รู้ ได้ ครอบครัวเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นเลยแบบเหมือนว่า
อืม เขามีความเชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้น
เออเราต้องอยู่รอดได้ในสังคมเพราะคำนี้มีเออคน support ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าได้รู้จักเธอมากขึ้น
อุ๊ย
อืม
แรงมาก
จริงๆแบบเหมือนเราอยู่ด้วยกันบ่อยๆขึ้นนะ
แล้วเก้าเก้าปีนี้เรายังไม่รู้จักกันอีกเหรอ
ไม่เลยไม่ขนาดนั้นอืม
แรงมาก
จริงๆได้อยู่กับเธอแบบทุกบ่อยขึ้นน่ะ
อ่ะไหนยกตัวอย่างซิ
รู้เลยแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรมากขึ้น
แล้วอย่างเธอนี่ฉันชอบไหม
ไม่ชอบ
<laughs>
อารมณ์เห็นไหมอารมณ์มากขึ้นไหมล่ะ <laughs> เธอละได้เลย
ก็อย่างที่บอกไปก็คือเหมือนบุญรอดก็คือเห็นค่าตัวเองมากขึ้น แล้วก็มันทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้น
<laughs> อืม
คือฉันไม่เคยเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยมันทำให้เราโตขึ้น
อืม
พอเราได้ออกมาอยู่ตรงเนี้ยสิ่งที่เราทำต่างๆ คนอื่นมาเห็นมากขึ้นอะไรเงี้ย เวลามันผิดหรือมันถูกหรือมันควรจะดีได้กว่านี้ แล้วทุกคนคอยบอกเราอะมันก็เหมือนคอย
อืม
shape ให้เราอะเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากกลับไปแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรใน poocao channel
ฉันไม่อยากแก้ไขเลยเลยเลยเพราะเราทำมาด้วยแบบด้วยความแบบทำเพื่อความสนุก
ในความหมายของบุญรอดคือมันทำดีที่สุดใน moment ที่มันจะเกิดขึ้นได้แล้วอืม
ตอนนั้นแล้วเออก็ไม่อยากกลับไปแก้เลยเพราะตอนนี้ก็แล้วก็ไม่เสียดายที่ทำคลิป
โอเค ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ที่ฉันจะแก้ไขคือ ไม่ทำค่ะ เอา
อ้าว
หลอกมีฉันรู้สึกผิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเทปอาเธอร์ที่มันมีที่มันมีประเด็นที่บุญรอดเล่นกับพี่เจอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางคนที่เขาไม่เข้าใจแล้วเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องของแบบ
อืม อ๋อ อืม เออ
sexual harassment อะไรอย่างเงี้ยเราก็ยอมรับผิดว่ามันก็สามันก็สามารถมองไปในมุมนั้นได้เนาะแล้วก็เรารู้สึกผิดที่คือกูเนี่ยเป็นคนตัดต่อเป็นกระบวนการสุดท้ายที่จะปล่อยคลิปออกมาแต่กูดันเลือกที่จะแบบคือตอนนั้นอะใน
อืม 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 อืม
moment ที่กูที่กูตัดอะคือไม่ได้คิดไงว่าว่ามันเป็นการ
อืม
harassment เพราะว่า
ไม่ได้มองมุมอื่นเลย
เออเราก็พยายามจะไม่ normalize สิ่งพวกนี้
อืม
เออมันก็เลยเป็นเหมือนความผิดติดตัวฉันว่า หลังจากเนี้ยอะไรที่มันดูจะส่งผลกระทบไม่ดีให้กับสังคมหรือคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม กลับมาแบบบอก
เราพยายามจะต้องแบบ strict
หลีกเลี่ยง
strict กับกับมันมากกว่านี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งที่ฉันรู้สึกผิดก็คือว่ามันทำให้บุญรอดดูไม่ดีเพราะว่าคนคนที่มันคือคนในเหตุการณ์มันคือบุญรอดกับพี่เจถูกไหมแล้วคนที่โดนคนว่าคนมองเป็นหลักมันคือบุญรอดอะไรเงี้ยแล้วฉันก็เลยแบบไม่อยากให้ใครมองเพื่อนเราไม่ดีแล้วแม่งเสือกเกิดจากกูที่ตัดต่ออันนั้นออกมาโดยที่แบบไม่ได้คิดรอบด้านฉันก็ขอโทษเธอมาณที่นี้ด้วย
อืม อืม คือเยอะอืม ไม่ดี อืม อืม แต่ฉันโอเคมากรู้สึกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นจริงๆแบบไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นอ่ะถ้าคนจะด่าก็ยอมรับนะ
อืมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับทุกคนด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ขอบคุณที่ทำให้เราโตขึ้นเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราอยากบอกคนดู คือจะบอกว่าไงดีอะจะบอกว่าคือเราอะขอบคุณ มากๆที่ทุกคนให้ให้การยอมรับเราแล้วก็เอ็นดูเราสองคนแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆของเราด้วยเนาะแต่ว่าพอมันมีความชื่นชอบมากๆอะมันกลายเป็นแบบเหมือนแรงกดดันเหมือนกันว่าแบบเราต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันดีเราต้องทำทุกอย่างให้มันแบบตรงกับที่เขาคาดหวังอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
แบบจากที่มันสนุกอยู่แล้วมันก็ต้องสนุกขึ้นไปอีกเลยความสนุกให้มันเท่าเดิมหรือบางคนที่มองเราสองคนเป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอบคุณแต่ว่ามันก็ทำให้เราเหมือนแบบ
อืม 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 ทำตัวให้ดีตลอดเวลา
ใช่ซึ่งเราจะบอกเขาว่าทุกคนอยากให้ทุกคนคาดหวังว่าเราสองคนก็เป็นเพื่อนของเธอคนหนึ่งที่
อืม
เป็นมนุษย์ธรรมดามีผิดมีถูกวันใดวันหนึ่งที่ถ้าเกิดสมมติเราแบบบงเราทำอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาก็ตักเตือนเราได้หรือในอดีตถ้าเกิดสมมติเราเคยทำผิดพลาดในอดีตอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ให้รู้ไว้เลยว่าเราสองคนก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็คืออยากให้มองเราเป็นเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยเราแบบไม่ได้พยายามว่าฉันจะต้องเป็น
อืม
role model ให้ใคร
อืม
คือฉันสองคนก็แค่อยากใช้ชีวิตในในในแบบที่พวกฉันอะใช้ให้โอกาสฉันได้แบบลองผิดลองถูกให้โอกาสฉันได้แบบเรียนรู้กับสิ่งที่ผิดด้วยนะอย่างที่เราเห็นนะแบบพี่ๆเพื่อนๆอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือแบบคนที่เขาแบบเริ่มมีชื่อเสียงกันอะเขาก็จะมีดราม่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมี
อืม อืม อืม
empathy กับเราหน่อยเออเราเองก็จะพยายามแบบทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้โดยที่ไม่เสียความเป็นตัวตนของเรา
อืม
อ่า
ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆที่ติดตามเราสองคนและช่องเรามาตลอดสองปีเนาะปีกว่าสองปี
เออประมาณนั้นสอง
ไม่คิดไม่ฝันคนจะดูได้ขนาดนี้เออแล้วก็อย่างหนึ่งอยากบอกว่าขอบคุณทุกคนที่แบบว่าที่ที่เราเป็นเพื่อนคนหนึ่งในในเพื่อนของคุณแบบคุณแบบเป็นเพื่อนเลยแบบปรึกษาทุกเรื่องเรื่องความรักเรื่อง
อืม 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 การเรียนการงาน
การเรียนเรื่องชีวิตต่างๆคือไม่คิดว่าคนที่ไม่รู้จักกันอะมาปรึกษาเรื่องแบบนี้กัน
อืม เธอฉันรู้จักเขาทุกคน
เอา
แสนคนอะฉันรู้จักหมดเลย
<laughs> ก็ดีใจที่แบบเแบบมีค่า
คือทุกคนทำให้เรารู้สึกมีค่ามากจริง
ใช่
ความรู้สึกของเราสองคนในในจุดนี้ตอนนี้นาทีนี้
อยู่นี่แหละฉันดีใจที่แบบว่าช่องมันเติบโตขึ้นแบบมากๆขอบคุณเพื่อนทุกคนที่แบบ support เราสองคนขอบคุณคนดูขอบคุณลูกค้าที่ support เราสองคน
ที่ ที่เอ็นดูและให้โอกาสเราสองคน
เออแบบสัญญาว่าจะทำให้ดี
แล้วเราก็ใช้ของขายของให้เนียน
<laughs>
<laughs> เราจะพูด keyword ให้ชัด
ขอบคุณพวกเขาที่อยู่คู่กับเรามาแบบว่าเออไม่ทอดทิ้งกันแบบดูแลกัน support กัน <laughs>
อุ้ยหยิก
บ้า
หยิกหลัง
เธอล่ะ
ความรู้สึกของฉันตอนนี้ใช่ไหม ฉันรู้สึกว่าแบบในชีวิตหนึ่งของฉัน ฉันไม่คิดว่าตัวเองจะมีความสุขได้ขนาดนี้
ดีใจกับน้องด้วยจริง
มันคือความฝันของฉันจริงๆ ฉันเคยบอกเธอนะว่าฉันอยากเป็น
ๆอืม
อะไรก็ได้ที่เป็น performer เป็นคนที่เหมือนแบบให้ความ
อืม
entertain คนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันก็ทำได้ในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
และเกินความฝันฉันมากๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
ฉันก็สามารถสร้างรายได้จากสิ่งที่เป็นความฝันของฉัน และฉันได้เป็นตัวเองจริงๆ
อืม
มันเป็นสิ่งที่แบบมันฟินที่สุดแล้วอะเธอและฉันก็ต้องขอบคุณเยบุญรอดด้วยที่มาด้วยกันจนถึงตรงจุดนี้
อืม
เอออุ้ยเธอ
เออ
ไปลดแสงไฟวงดิอีดอกน้ำตา
คนแบบได้เลย
มันอยู่ในจุดที่ฉันเห็นความเห็นเห็นคุณค่าตัวเองมากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยจุดเนี้ยมีความความสำคัญกับฉันมาก
อืม
เพราะว่าพื้นเพบ้านฉันก็เป็นชาวบ้านธรรมดา ฉันเติบโตมาจากลูกชาวบ้านธรรมดาที่ปากกัดตีนถีบ
อืม อืม
แล้วสิ่งที่ฉันทำทุกวันเนี้ยมันเหมือนแบบเออพอจะมีรายได้ที่พอจะ support ที่บ้านได้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็
อืม
support ตัวเองได้ support คนรอบข้างเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันทำให้ฉันรู้สึกว่าเออสิ่งที่ฉันได้ใช้ความเป็นตัวเองออกมาทำอ่ะมันมีมันมีคุณค่ามันทำได้แล้วอ่ะมันทำได้แล้วอ่ะเออ
มีคุณค่า
เป็นยังไงบ้างแม่ อิ่มอกอิ่มใจ
ก็ อิ่มใจดีใจปลื้มใจปริ่มใจแสน sub แล้วเด้อ
อุ้ยมันต้องได้ลงแบบนี้นะ
ใช่
ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเรามาจนถึงตอนนี้นะคะเออรวมถึงยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วย ในอนาคตเราสัญญาว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุด บางวันอาจจะตลกน้อยหน่อย ตลกมากหน่อยแต่สุดท้ายมันก็เป็นตัวเรา
ก็ ใช่ก็พยายามจะสร้างความปล่อยให้กับทุกคนอยู่เสมอๆอืม
แต่ฉันอยากสร้างรอยเลือดให้เธออะบัก
โอ้ย อืม
เธอสร้างรอยยิ้ม ฉันสร้างรอยแผลบัก
สร้างอะไรยินดี
ฝากติดตามพวกเราสองคนนะครับว่าจะมีคอนเทนต์สนุกๆอะไรหรือว่าจะมีเพื่อนในจักรวาล
จริง
poocao Channel คนไหนมาเดบิวต์เพิ่มเติม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe poocao Channel นะก็
รักทุกคนนะคะ
ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าแล้วนะ กลับไปนอนเนาะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันตอนล้าน sub ค่ะทุกคน
ว้า
มันปะ
เอาตรงไหนก่อนไหม
<laughs> เราจะถึงสองแสน sub หรือไม่
ไม่น่า
ขึ้นอยู่กับ
ไม่น่า
เอาอ่าตอนนี้ก็คือเป็นการผลักภาระให้พวกมึงนะคะ
<laughs>
สิ่งที่พวกหล่อนจะทำได้ ไม่ว่าลูกค้าอะไรจะเข้าช่องกูนะคะ อวยเท่านั้น branding ต้องออก มีเงินก็อย่าเอาไปเที่ยวหรือไปเปย์ผู้ชายหมดเนาะ เอาเอามาเก็บเงินซื้อลูกค้า poocao channel
เจียดเงินไม่ส่วนหนึ่งเอาแบบ
เอาไว้เปย์ลูกค้าที่เข้าช่องฉัน
พวกมึงซื้อได้เชื่อกู
ซื้อได้
อย่าลืมนะเจียดเงินไม่ส่วนหนึ่ง
เจอกันไว้ส่วนหนึ่งไม่ทำอะไร
ซื้อสินค้าตามพวกกู
<laughs>
นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย